สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้ผมจะพยายามอธิบายภาพรวมธุรกิจประกันชีวิตนะครับวิดีโอนี้จริงๆก็ต่อเนื่องจากวิดีโอที่แล้วที่พูดถึงธุรกิจประกันวินาศภัยไปนะเอาจริงๆผมไม่ได้มีประสบการณ์ตรงกับธุรกิจประกันชีวิตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมีความเข้าใจอยู่บ้างเพราะว่ามันมี concept บางอย่างที่คล้ายๆกันกับธุรกิจประกันวินาศภัยแล้วก็เพื่อความครบถ้วนนะครับครั้งที่แล้วพูดธุรกิจประกันวินาศภัยไปแล้วก็เลยพูดถึงธุรกิจประกันชีวิตสักหน่อยโอเคเราเริ่มจากว่าธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยเขาทำกำไรจากอะไรก่อน ธุรกิจประกันชีวิตหลักๆแล้วเนี่ยเขาขายสัญญา ว่าเขาจะ จ่ายเงินตามจำนวนที่ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกในกรณีที่ผู้เอาประกันภัยเนี่ยเสียชีวิตเพื่อแลกกับการได้รับเบี้ยประกันแต่ทีนี้ในภายหลังเนี่ยบริษัทประกันชีวิตเขาก็ไม่ได้ขายเฉพาะกรมธรรม์ที่คุ้มครองกรณีเสียชีวิตเพียงอย่างเดียวและเขาก็จะพ่วง product อื่นๆเข้าไปด้วยอย่างเช่น disability พิการ health ก็พวกประกันสุขภาพอย่างเงี้ยหรือบางทีก็จะเป็น annuity ก็คือประกันที่เป็นประกันบำนาญจ่ายเงินก้อนให้เขาไปหลังจากนั้นเขาก็จะการันตีว่าโอเคเขาจะจ่ายเงินให้เราเดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่จนถึงอายุเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับหรือบางทีก็จะเป็นประกันชีวิตที่เน้นออมทรัพย์นึกออกไหมเขาจะมี product ออกมาหลากหลายแต่หลักๆแล้วเนี่ยขอให้เข้าใจว่าตัวประกันชีวิตเนี่ย มันก็จะมีกรมธรรม์หลักที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคือได้รับผลประโยชน์กรณีที่เสียชีวิตเป็นหลักก่อนแล้วที่เหลือก็จะเป็นในพวก product อื่นๆที่ประกอบทีนี้การทำกำไรของธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยโดย concept กว้างๆคร่าวๆเนี่ยมันก็จะดูคล้ายๆกับธุรกิจประกันวินาศภัยตรงที่โอเคบริษัทจะกำไรก็ต่อเมื่อเบี้ยประกันชีวิตที่ได้รับมาทั้งหมดใช่ไหมบวกกันกับกำไรที่เกิดขึ้นจากการที่เอาเบี้ยพวกนี้ไปลงทุนแล้วได้กำไรมาเนี่ยทั้งหมดรวมกันก็จะต้องเยอะกว่า benefit ที่จะต้องจ่ายแล้วก็ค่าพนักงานค่า sales commission นู่นนี่นั่นที่บริษัทต้องจ่ายถ้าเกิดว่ามันมากกว่าก็แปลว่าบริษัทประกันชีวิตก็จะมีกำไรนะครับโดย concept คร่าวๆเนี่ยมันจะดูคล้ายๆกันก็คือแบบนี้แต่ทีนี้ในรายละเอียดเนี่ยจริงๆมันจะมีความแตกต่างตรงที่ประกันชีวิตเนี่ยจะพึ่งพา investment return หรือว่ากำไรที่มาจากการลงทุนเนี่ยเยอะกว่าเยอะคือผมอยากให้นึกภาพตามอย่างนี้ว่าบริษัทประกันวินาศภัยเนี่ยโดยปกติแล้วลักษณะ contract ที่เขาทำอย่างเช่นประกันไฟบ้านประกันรถยนต์ประกันเดินทางอุบัติเหตุพวกนี้เนี่ยโดยปกติมันเป็นสัญญาที่มันเป็นระยะสั้นนะครับระยะสั้นเลยนะอย่างเช่นเดินทางเนี่ยจะเป็นระยะช่วงเวลา สัปดาห์2สัปดาห์ที่ไปเที่ยวนะครับพวกนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่ตลอดระยะเวลาสัญญาเนี่ยมันจะไม่เกิดเหตุและดังนั้นไม่ต้องจ่ายสินไหมเลยเนี่ยเป็นไปได้นะและดังนั้น factor สำคัญนะครับที่มีผลว่าบริษัทประกันวินาศภัยจะกำไรหรือเปล่าเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องของการเลือกว่าจะรับดีหรือไม่รับดีว่าความเสี่ยงของการรับอันนี้มากหรือน้อยนะครับถ้าเกิดว่าเลือกได้ดีแล้วมันไม่เกิดเหตุเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะกำไรสูงนึกออกไหม factor อันนี้มันจะเป็น factor สำคัญกว่า Investment income หรือว่ากำไรที่มาจากการลงทุน เพราะถ้ามันไม่เกิดเหตุตั้งแต่แรกเนี่ยเบี้ยประกันที่รับมาเนี่ยเขาก็รับเปล่ารับฟรีเลยถูกไหมไม่ต้องจ่ายสินไหมเลยนะครับในขณะที่สัญญาประกันชีวิตเนี่ยมันยาวนานจัดมันไม่สามารถที่จะพิจารณารายคนได้เท่าประกันวินาศภัยอย่างประกันวินาศภัยประกันรถยนต์อย่างเงี้ยเขาก็ดูได้ไงว่าเอารถยนต์เนี่ยใครเป็นคนขับอ๋อเป็นคุณแม่เป็นแม่บ้าน ขับรับส่งลูกโรงเรียนเช้าเย็นโรงเรียนกับบ้านอยู่ไม่ไกลกันงั้นอย่างนั้น การเกิดอุบัติเหตุก็อาจจะน้อยเพราะขับเส้นทางที่คุ้นเคยนะแล้วก็ขับไม่เร็วแล้วก็ไม่ได้ไปไกลอะไรนู่นนี่นั่นมันก็พอจะบอกได้ถูกไหมแล้วที่สำคัญรับประกันกันแค่ปีเดียว แล้วปีหน้าก็มาต่อก็ค่อยดูใหม่ถูกไหมแล้วดังนั้นโอกาสที่สถานการณ์มันจะเปลี่ยนแปลงเยอะๆเนี่ยมันก็น้อยในขณะที่โอ้โหถ้าเกิดประกันชีวิตเนี่ยบางทีคุ้มครองชีวิตถึง99อย่างเงี้ยคือณเวลานี้อายุ20กว่าโอ้โหคือสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้สุขภาพดี3ปีต่อไปอาจจะเป็นโรคหัวใจก็ได้นึกออกไหมคืออะไรก็เกิดขึ้นได้ดังนั้นมันจะพิจารณารายบุคคลก็ลำบากและส่วนใหญ่ประกันชีวิตเนี่ยก็จะต้องดูเป็นองค์รวม นะครับก็คือดูเฉลี่ยเลยว่าโอเคเนี่ยคนผู้ชายที่อายุมาจนถึงตอนนี้ได้น่าจะ มีอายุขัยรอดไปได้จนถึง เท่าไหร่เท่าไหร่โดยเฉลี่ยนะครับก็จะต้องดูเป็นแบบเฉลี่ยโดยภาพรวมเป็นหลักการที่จะมาคัดเลือกภัยพิจารณาว่าคนไหนเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเนี่ยมันก็เลยทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ และอย่าง product บางประเภทเนี่ยมันก็เป็น product ประเภทที่ออกแบบมาอยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องจ่าย benefit แน่ๆ นะคือไม่ต้องคิดแหละว่าจะไม่ได้จ่ายยังไงก็ต้องจ่ายแน่ๆอยู่ที่ว่าจ่ายมากจ่ายน้อยหรือจ่ายเมื่อไหร่เท่านั้นเองอย่างเช่นกรมธรรม์ประกันชีวิตประเภทแบบอะไรอะจ่ายเบี้ย20 ปี คุ้มครองกรณีเสียชีวิตแบบตลอดไปอย่างเงี้ยไม่มี limit ก็แปลว่าเมื่อไหร่ที่เสียชีวิตซึ่งมันก็ต้องเกิดขึ้นสักวันอยู่แล้วเนี่ยบริษัทประกันชีวิตก็ต้องมีการจ่าย benefit แน่ๆนึกออกไหมหรือประกันประเภทบำนาญอย่างเงี้ยก็รู้อยู่แล้วไงว่าเดี๋ยวจะต้องจ่าย benefit แน่ๆไม่ได้รักคาดหวังว่าก็รับเบี้ยมาแล้วจะไม่ต้องจ่ายนะคือค่อนข้างชัวร์เลยว่าสุดท้ายก็ต้องจ่ายแน่ๆหรือประกันแบบประเภทสะสมทรัพย์อย่างเงี้ยประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์อย่างเงี้ย ก็รู้อยู่แล้วไงว่าแนวโน้มก็คือ most likely ก็ต้องจ่าย benefit แน่ๆและดังนั้นเนี่ย factor ของการทำกำไรของบริษัทประกันชีวิตเนี่ยก็เลยอยู่ที่การว่าจะเอาเบี้ยประกันชีวิตที่ได้รับมาเนี่ยในเวลาเนี้ยแล้วคาดว่าอีกหลายปีนะกว่าจะต้องไปจ่ายกรณีเขาเสียชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ระหว่างเนี้ยเอาเบี้ยพวกเนี้ย ไปลงทุนทำกำไรได้แค่ไหนดีกว่าถ้าเกิดทำกำไรได้ดีก็มีแนวโน้มที่จะมีกำไรเพียงพอที่จะจ่าย benefit และมีกำไรเหลือนึกออกไหมครับ และจริงๆก็ด้วยความที่ contract มันยาวนี่แหละที่ทำให้ธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยจริงๆมันเป็นธุรกิจอะไรที่ยากมากอันหนึ่งโดยปกติแล้วนะครับบริษัทประกันชีวิตเนี่ย จะทำกำไรได้ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับพูดตรงๆเลยเพราะว่าหนึ่งก็คือการแข่งขันเนี่ยมัน สูงนะ product มันเหมือนเหมือนกันไงต้องนึกภาพมันก็เป็นสัญญาที่มีข้อความว่าจะจ่ายอะไรยังไง condition เท่าไหร่เบี้ยเท่าไหร่เนี่ยคนอื่นเขาก็สามารถเลียนแบบแล้วก็ copy หรือลอกตรงๆได้ง่ายดายมากนึกออกไหมคล้ายๆกับประกันวินาศภัยเลย product มันไม่มีความแตกต่างกันทุกคนก็ขายสินค้าคล้ายๆกันเหมือนๆกันแข่งกันด้วย benefit ด้วยราคาเป็นหลัก ปัญหาที่2ก็คือไอ้ความที่ Product มันยาวนานมากนี่แหละมันทำให้การเดาตัวแปรอะไรที่จริงๆมีผลต่อกำไรขาดทุนของ Product ที่ขายไปเนี่ยบางทีมันเดาได้ยากเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะมองไปในอนาคตได้ไกลขนาดนั้นอย่างเช่นนะครับตัวแปรสำคัญก็อย่างเช่นอะไรอย่าง life expectancy ที่บอกว่าอายุเฉลี่ยของคนน่าจะอายุยืนถึงประมาณเฉลี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยจริงๆด้วยเทคโนโลยีการแพทย์ที่ดีขึ้นเนี่ยหลังๆ life expectancy ของคนเนี่ยก็สูงขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า Product ของเราอ้างอิง life expectancy ไว้ว่าคนน่าจะอายุ 85 แล้วสมมติว่ามันเป็นประกันชีวิตแบบบำนาญอย่างเงี้ยสมมตินะเราก็อาจจะได้มีการขาย Product โดยที่ assume ว่าโอเคเฉลี่ยแล้วคนก็น่าจะอายุถึงประมาณ 85 แหละนะบำนาญก็น่าจะมีระยะเวลาปีต้องจ่ายประมาณนี้ดึง discount present value กลับมาตึ๊ดๆอ่ะเป็น cost เท่านี้อาจจะได้คิดไว้แบบหนึ่งถึงเวลาจริงเวลาผ่านไปปวดคนอายุยืนขึ้นเป็น 90 กว่าอย่างเงี้ยแปลว่า expected cost ที่จะต้องจ่าย benefit ที่เดี๋ยวจะต้องจ่ายยาวไปเรื่อยๆเนี่ย อาจจะเยอะขึ้นนึกออกไหมแล้วดังนั้นไอ้ pricing ที่ทำไว้ตอนแรกก็อาจจะไม่พอนะครับหรืออาจจะเป็น assumption เรื่องของ interest rate อ่ะอัตราดอกเบี้ยที่คิดว่าจะได้นะครับมันเคยมีนะครับบริษัทประกันในญี่ปุ่นมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ยุคบูมบูมที่อัตราดอกเบี้ยมันสูงเนี่ยเขาก็ขายประกันชีวิตโดยที่เขาก็คิดว่าเขาว่า conservative แล้วแต่ถึงเวลาจริงปรากฏว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ต้องลดอัตราดอกเบี้ยลงมาอัตราดอกเบี้ยในญี่ปุ่นต่ำมากจนแทบจะเป็นศูนย์อย่างเงี้ย ใครมันจะไปคิดไงในเวลานั้นมันอาจจะมองไม่เห็นว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ตัวเลขที่ conservative แล้วที่คิดว่าเก็บเบี้ยประกันมาเอาไปลงทุนน่าจะทำกำไรได้เท่านี้ถึงเวลาจริงทำได้น้อยกว่านั้นเยอะมากๆเนี่ย ทำอะไรได้อะครับเพราะว่า contract ประกันชีวิตมันทำไปแล้วไงเมื่อนานแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ใช่ไหมก็เจ๊งก็มีนึกภาพออกไหมครับแล้วดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ยากและในวันที่ Product เนี่ยเขาขายออกไปเนี่ยบางทีบริษัทประกันชีวิตนี่ยังไม่รู้เลยนะว่าไอ้ขายออกไปเนี่ยจะกำไรหรือเปล่าต้องรอลุ้นไปอีกหลายปีกว่าจะรู้ว่ามันสุดท้ายไอ้ที่ขายไปเมื่อตอน10ปีที่แล้วนี่กำไรหรือขาดทุน โดยรวมๆธุรกิจนี้เนี่ยก็ไม่ได้ profitable เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าดู ROE ของธุรกิจนะครับโดยปกติก็จะอยู่สักประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์แหละจริงๆถ้าเกิดมันสม่ำเสมอ 15% ได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะโดยปกติก็น่าจะเป็นประมาณสัก10ต้นๆนะครับประมาณนั้นเท่าที่เคยเจอทีนี้ถ้าสมมุติว่าต้องเลือกหุ้นว่าเราจะซื้อหุ้นบริษัทประกันชีวิตเนี่ยเลือกบริษัทไหนดีจริงๆต้องบอกงี้ว่าการอ่านงบการเงินของบริษัทพวกที่เป็นประกันชีวิตเนี่ยก็จะทำได้จำกัดหน่อยเพราะว่ารายการหลักๆของมันเนี่ย มันจะมีอยู่แค่2รายการคือถ้าเปิดงบการเงินขึ้นมานะครับฝั่งงบดุลที่เป็น asset นะ รายการหลักๆก็คือ investment นะครับก็คือเบี้ยประกันที่รับมาแล้วก็เอาไปลงทุนอยู่เนี่ยรายการหลักๆส่วนใหญ่ก็คือ investment เลยมีรายการเดียวแถบเดียวคือแบบใหญ่มากและเช่นเดียวกันหนี้สินนะฝั่งหนี้สินก็จะมีอยู่อันเดียวก็คือ insurance contract liability หรือว่าภาระจากสัญญาประกันภัยอะไรประมาณนี้มันจะเป็นอันใหญ่ๆอยู่ก้อนหนึ่งซึ่งก็คือมาจากการที่เขาทำการประมาณการว่าแบบไอ Product ที่ขายไป ภาระที่คาดว่าจะต้องจ่าย benefit นู่นนี่นั่นที่เกิดขึ้นในอนาคต คิดลดกลับมาเป็นปัจจุบันมูลค่าปัจจุบันมันจะเป็นประมาณนี้ มันก็จะเป็นก้อนใหญ่ๆหนึ่งก้อน นะครับงบดุลทั้งหมดเนี่ยมันแทบจะมีอยู่แค่ 2 รายการนี้เลย แล้วมันก็จะดูรู้เรื่องได้ยาก เพราะมันก็ไม่ได้มีdetail อะไรเท่าไหร่ เราไม่รู้ว่าเออที่มาที่ไปของ liability ที่เขาคิดมา assumption คืออะไรนี่คือ no idea คือเรารู้แค่มาอ๋อมันออกมาเป็นก้อนเนี่ยประมาณมา โอเคเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นของบริษัท AIA นะ asset เนี่ยดูเลยว่าจากทั้งหมดนะครับ3แสนล้านเนี่ยเป็น financial investment ไป 270,000ครับ นึกออกไหมเกือบทั้งหมดน่ะ asset เกือบทั้งหมดก็คือจะเป็นตัว investment เลย แล้วเขาก็จะมาบอกอีกทีว่าเออเป็น loan and deposit เท่าไหร่นี่คือแจกแจงเห็นไหมแต่สาระสำคัญก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็น investment ฝั่ง liability ก็เช่นกันเนี่ย total liability ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมี 206,000เป็น insurance contract liability ไปเท่านี้ นะครับเกือบทั้งหมดเลยบน balance sheet เนี่ยมีเท่านี้เลยอ่ะดูของกรุงเทพประกันภัยด้วยนะครับผมโหลดมานะ อันนี้ก็หุ้นของไทย BLA นะครับ เดี๋ยวนะเราเลื่อนไปดูงบการเงินนะโอเค ดูฝั่ง asset นะ รวมสินทรัพย์ เนี่ยเท่านี้นี่หน่วยอะไรเนี่ย1,000 บาท โอเค นี่ก็300,000ล้านบาทกัน339,000เป็นสินทรัพย์ลงทุนเท่านี้ เนี่ยลงทุนในหลักทรัพย์301,000นะเกือบทั้งหมดเห็นไหมครับเป็น asset คืออยู่ใน investment หมดว่าง่ายๆหนี้สินเช่นเดียวกันเนี่ยรวมหนี้สินเท่านี้เนี่ยหนี้สินจากสัญญาประกันภัยเท่านี้ที่เหลือก็ไม่เกี่ยวอะไรละคือรายการเกือบทั้งหมดนะบน balance sheet มีเท่านี้เลย asset liability คือเท่านี้เลย กับ 2 รายการนี้เนี่ยอย่างมากที่เราทำได้ก็คงจะเป็นการคอยติดตามดูว่ามันแบบเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วไหมหรือเพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนเดียวกันไหมนะครับก็ทำได้ประมาณนี้ ทีนี้วิธีการเลือกเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้ดูหนึ่งเลยก็คือดูว่ามันเป็นบริษัทที่การเติบโตไม่หวือหวาเท่าไหร่ คือเราไม่ต้องการบริษัทที่การเติบโตมันดูเติบโตแบบพรวดพราด เพราะธรรมชาติของธุรกิจนี้เนี่ยโดยปกติมันก็จะเติบโตแบบไม่ได้โตเร็วเท่าไหร่ก็ไปพร้อมๆ GDP โตเท่าๆอุตสาหกรรมอันนี้คือโอเคแหละ ถ้าเกิดว่าเราเห็นโตแบบหวือหวาเนี่ยบางทีเราต้องสงสัยว่าเอ๊ะมันมาจากเรื่องอะไร ถ้ามันมาจาก acquisition คือมันโตเป็นเพราะว่ามันไปซื้อบริษัทอื่นมาโอเคอย่างนี้พอเข้าใจได้ แต่ถ้ามันเป็นการเติบโตประเภทที่ เขา aggressive อย่างเช่นเขา set pricing aggressive ลดราคาให้ benefit สูงกว่าพยายามที่ดึงลูกค้าต้องการส่วนแบ่งการตลาดต้องการแบบโตเร็วๆ ยอดขายเยอะๆอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ work ละเพราะเราไม่ต้องการ aggressive player ในธุรกิจที่ เรายังต้องสงสัยอยู่เลยว่านานๆไปมันจะกำไรไหมเนี่ยเราไม่ต้องการคนที่พยายามจะบุกตลาดลดราคาแข่งราคาพวกนี้ไม่เอาโอเคไหมครับเราหลีกเลี่ยงกลุ่มพวก aggressive player เลย อันต่อมาก็คือเราพยายามเลือกบริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่ ถ้าเป็นไปได้ก็เป็นแบบ market leader เป็นอันดับหนึ่งไปเลยก็ยิ่งดี เพราะว่าบริษัทที่ใหญ่เนี่ยมันก็จะมีความได้เปรียบตรงที่เป็นที่รู้จักมากกว่าคนสบายใจว่าซื้อไปแล้วมันมีตังค์จ่ายสองก็คือมันมักจะมีทีมขายมี distribution ที่ดีที่เข้มแข็ง นะแล้วก็มี product ที่หลากหลายมักจะไม่ได้แบบมี product เดียวส่วนใหญ่ก็คือจะขายหลากหลาย product ก็ทำอยู่นานแล้วมันก็จะเป็นการกระจายความเสี่ยงเผื่อมี factor อะไรที่เกิดขึ้นที่มันกระทบต่อ product ชนิดใดชนิดหนึ่งเป็นพิเศษในพวกนี้ก็จะไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือบริษัทที่ใหญ่ๆเนี่ยบางทีก็จะมี connection มี contact กับลูกค้าองค์กรขายพวกประกันกลุ่มได้ง่ายกว่า และประเด็นสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของ credit rating มั้งก็คือพยายามมองหาบริษัทที่ credit rating สูงๆไว้ก่อน มีความสามารถในการชำระหนี้ค่อนข้างชัวร์ว่าจะสามารถจ่ายได้ financial position ค่อนข้าง strong เลือกพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เช็คดูด้วยก็ดีว่าไอ้ investment เนี่ยที่เขาไปลงทุนเนี่ยดูว่าลงทุนในอะไร ถ้าเกิดว่าเงินลงทุนส่วนใหญ่อยู่ใน fixed income อยู่ในอะไรที่ conservative ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่ามันไปอยู่ใน high yield bond อย่างเงี้ย พวกหุ้นที่มันแบบ yield สูงๆ ความเสี่ยงเยอะหน่อยเงี้ยเราก็ต้องเริ่มสงสัยแล้วนะครับ ถ้ายิ่งอัตราส่วนของ risky asset หรือสินทรัพย์เสี่ยงเยอะๆเนี่ยบางทีเราก็ต้องแบบ นิดนึงครับต้องระวังนิดนึง จริงๆ ถ้าเป็นไปได้ก็เลือกผู้ที่ conservative ไว้ก่อนจะดีกว่า เพราะอย่างที่บอกว่าสัญญาประกันชีวิตมันยาวไง คือเราไม่รู้ว่าไอ้ product ที่มันขายไปในเวลานี้เนี่ยสุดท้ายในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น โอเค มาถึงตรงนี้ก็น่าจะครบแล้วแหละนะครับ ทั้งหมดที่ผมนึกออกเกี่ยวกับประกันชีวิตก็น่าจะประมาณนี้ วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับ นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเรา หรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึง ตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง แล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บ ซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ